สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla ครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาเปิดกล่องกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น Frame Arm นะครับ เป็นงานของค่าย kotobukiya นั่นเองครับสำหรับใครที่อาจจะไม่ไม่ทันนะฮะสำหรับไลน์ Frame Arm นะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยทางโคโตก็เน้นไปทาง Frame Arm Girl กับ Megami Device นะฮะซะเยอะเลยนะฮะ ก็ตัว Frame Arm นะครับก็จะเป็นเหมือนแบบ อะไรยังไงดี ต้นแบบของ Frame Arm Girl แล้วกันนะฮะ ก็คือจะเป็นรูปร่างในส่วนของตัวหุ่นยนต์นะฮะ สเกลนะครับก็จะเป็นสเกลหนึ่งต่อร้อยนะฮะ เป็นสเกลหนึ่งต่อร้อยของทางโคโตเองนะครับ ค่าย kotobukiya นะสัญลักษณ์ของเขาก็จะแบบนี้นี่ ซึ่งในตัวกล่องเนี่ย มันจะเป็น part สำเร็จที่เป็นโครงมาให้นะฮะ part สำเร็จที่เป็นโครงนะฮะ ก็จะเป็นแนวเหลี่ยมๆนะฮะ แล้วก็จะมีรูจอยอะไรต่างๆนะครับ ให้เราใส่ แล้วก็จะมีชิ้น part อยู่ตรงนี้นะฮะ ดีไซน์กล่องของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ซึ่งดีไซน์กล่องก็เหมือนของทางบันไดนะ บางบางส่วนก็คือแบบอาจจะปิดทึบไปเลยนะฮะ แล้วก็บางส่วนนะครับก็จะเป็นแบบเป็น part ที่เป็นช่องใสๆให้เราได้เห็นกันนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นตัวรีวิวนะฮะ ก็เป็นรีวิวถ้าทางบันไดก็เรียกว่าอะไรเดีย เออล็อตรีอะทำไมอะอะไรประมาณอย่างนั้นอะงานนี้มันมีปีพศไหมผมไม่แน่ใจว่ามันดูตรงไหนนะปีพศ ก็ออกมาพอสมควรนะฮะ ราคาจะอยู่ตรงนี้นะครับ สี่ช่องท้ายนี้ สามพันแปดร้อย เยนนะฮะ ตัวนี้ได้มา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นงานของทางค่ายโคโตเนี่ย ผู้นำเข้าของประเทศไทยก็คือบริษัทนิดากรุ๊ปนะฮะ ก็ที่นำเข้าพวก Figma Nendoroid นะฮะ หรือว่าดอยอะไรพวกนี้ แล้วก็งานค่ายของกุสมายทั้งหลายแหละนะครับ ทีนี้ ตัวของ Frame Arm เบอร์นี้อ่ะเบอร์ที่สิบเจ็ดนะครับผม นี่ บาเซลัสนะฮะ ใช่ไหม โอเคบาเซลัสนะฮะบาเซลัส ก็ Y S X ขีดสองสี่นะฮะบาเซลัสสเกลหนึ่งต่อร้อยนะฮะ Full Action Plastic Model Kit นะครับผมอ่ะตามนี้ ตัวของเขา ด้านหน้าด้านหลังนะครับ Post Action นะครับต่างๆ แล้วก็รวมถึงการเล่นคู่กับ part อาวุธนะฮะ อย่างนี้ มาเปิดกล่องกันเลยดีกว่า นี่ ในส่วนของ part แผงนะครับ จะมีเป็นถุงแบบนี้นะฮะ หนึ่ง สอง สาม นะฮะ สี่ แล้วก็เป็น part ชิ้นใสนะครับ ตัวโครงนะฮะ จะอยู่ ถาดนี้นะครับ ตัวโครง แล้วก็ยังมีถาดล่างนะครับ อยู่อีก ถามว่ามัน ราคาประมาณไหนสำหรับ หนึ่งพันสี่ร้อย ในงานของ Frame Arm นะฮะ ก็ ก็บอกเลยว่าค่อนข้างแพงนะ <laughs> งานของโคโตยังไงก็แพงนะ อันนี้เป็นพวก part เกราะนะฮะ เป็นถุงใหญ่นะฮะ นี่ก็ถุงเล็ก นะครับ ชิ้น part ของงานโคโต ค่อนข้างหยาบ และก็แข็งนะครับ เท่าที่เคยได้ต่อมานะ อ่า นี่ส่วนของ part คู่มือก็จะมีรายละเอียดของหุ่นนะฮะ เหมือนเดิมนะครับ ที่ คุ้นเคยกันนะครับ อ่า มีตามสไตล์โคโตก็จะมีพวกแผ่นอันนี้ เวลาแบบจะซื้อ part เสริมนะฮะ ก็ไปที่โคโตช็อปนะครับ เปิดมาหน้าแรกก็จะเป็นในส่วนของแผงต่างๆนะครับ แล้วก็ การแยกส่วนประกอบนะฮะ เห็นไหม แล้วก็หน้าสีนะครับ แล้วก็ concept design นะฮะ ตัว concept design เนี่ย มันจะมีแบบในการเล่นคู่กับ part อื่นๆด้วย นี่ เล่นคู่กับ part อื่นๆ โคตรเจ๋งนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นี่ตัวไอพ่นจะเยอะมากนะ ด้านหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จุดแล้วนะฮะ ด้านหน้ามีสองนะครับ ตัวเท้าก็เป็นไอพ่นด้วยนี่ ด้านหลัง นะครับ เป็นไอพ่น ก็ประกอบค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ เอ่อ ไม่แน่ใจว่ามีสติกเกอร์เปล่า ดูจากตัวนี้ยังไม่เห็นนะครับ โอเค เปิดกล่องตามนี้ เดี๋ยวเรามาดู ทีละแผงนะครับว่า มันเป็นอะไรยังไงฮะ รูปร่างหน้าตามันจะแตกต่างจากทางพลาสติก model kit ที่เป็นกันพลานะฮะ มากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับพลาสติก model kit ที่เป็นงานค่าย kotobukiya ชิ้นแรกนะ เราก็มาดูในส่วนของตัวโครงนะครับ ตัวโครงหุ่นนะ อ่ะ มันก็ติดอันนี้มากรีดมันออกหน่อย นี่ อ่ะ ตามนี้ ตัวโครงก็เป็นพลาสติกนะครับ ไม่ใช่เป็นเหล็กแต่อย่างใดนะครับ ก็จุดขยับต่างๆนะครับ มันก็จะสมบูรณ์ตามนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นตัวแท่งเป็นจอย เป็นจอยแบบแท่งๆนะฮะ นี่ อันนี้เป็นจอยกลมใช่ไหมอันนี้แหละจอยแท่ง นี่ตรงนี้ ช่วงเอวล่ะ เป็นจอยแท่งอ่ะ ก็ชิ้นงานเขาก็ตัดตัดมาแบบนี้แหละ นี่คือ Official ตัดมานะ ก็ขาวๆนะฮะ ไม่ได้ตัดเกรดเรียบร้อยอะไรให้เราเท่าไหร่นะฮะ นี่ อ้าว จับไม่เท่าไหร่ <laughs> เนี่ย คือมันเป็นพลาสติกอย่างนี้แหละนะฮะ ไม่ได้หักนะ มันหลุดตาม ตามที่เราจับพอดีเลยอะ ใส่กลับคืนอย่างไร อ๋อ นี่มันเป็นท่อนอย่างนี้นะฮะ นี่ มันเป็นแบบนี้เอง มันก็เบาบางนะ มันไม่ได้แน่นหนาขนาดนั้นนะ อ่า นี่เองที่ทำให้หลุด ส่วนอันนี้นะครับ ก็ติดตามจอยตรงนี้ อ่า บีบมันหน่อย จับตรงนี้ก็ได้ อ่า เข่าสองจังหวะ อะไรประมาณนี้ ตัวเท้านะครับ บิด อ้อ บิดตามนี้ ตามข้อ ตัวแขน อ่า อย่างนี้ เฟรมที่ให้มาเป็นสีเขียวเนาะ ถ้าเป็นสีดำหรืออะไรก็ไปทำกันเอาเอง โอเค ในเรื่องของเฟรมนะ ตามนี้ เรามาดูกันที่แผงแรกนะครับ แผง A นะฮะ เป็น part ชิ้นเกราะนะครับ สีขาวเลยทั้งหมดนะครับ อย่างที่บอกไปนะฮะ เนื้อพลาสติกของทางโคโตเนี่ย ค่อนข้างจะแข็งนะครับ แล้วก็อาจจะเหนียวด้วยนะครับ ในบางจุดนะครับ คือถ้าเทียบกับทางบันไดอ่ะ เนื้อพลาสติกของทางงานโคโตยังยังสู้ไม่ได้นะฮะ แต่เรื่องของดีไซน์ผมว่ามันก็ไปอีกคนละทางเลยนะฮะ เป็นแนวแบบหุ่นยนต์อะไรก็ว่าไป ในเรื่องของลวดลายนะฮะ ก็ผมบอกตรงๆเลยว่ามีน้อยนะฮะ แล้วก็พลาสติกจะเป็นแบบเงาๆนะครับ คืองานค่ายโคโตนี้พลาสติกจะเงาซะส่วนใหญ่เลย ต่อไปแผง B นะครับ แผง B ก็จะเป็นแผงเบิ้ลนะฮะ น่าจะเป็นในส่วนของช่วงขานะฮะ ก็ยังขาวๆหมดเลยนะ คือมองแบบ มองไปทางไหนก็ยังขาวจั๊วะหมดนะฮะ แผง B ต่อไปแผง C นะฮะ ก็พาชิ้นสีเทานะฮะ ก็บอกรายละเอียดได้ไม่เยอะนะฮะ เพราะว่าไม่ค่อยได้คุ้นเคยกับทางงานโคโตมากเท่าไหร่ แล้วก็สินค้านะครับ ก็ค่อนข้างจะแรนะ หายากนั่นเองนะครับ คือมีน้อยนะ แต่ละร้านอาจจะมีแค่บางร้านละกล่องหรือบางทั้งตึก ถ้าไปเดินเมกาอาจจะไม่เจอสักกล่องเลยก็เป็นไปได้นะฮะ ต่อไปเป็นชิ้นส่วนสีเหลืองนะฮะ สีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นตัวแผง D นะฮะ เบิ้ลมาก็จะเป็นในส่วนของที่มันเป็นตัวจุดไอพ่นต่างๆนะครับ นี่ เบิ้ลมา แล้วก็แผง E นะครับ ก็เป็นจุดไอพ่นอีกเช่นเดียวกัน ต่อไปเป็น part ชิ้นสีเขียวนะครับ แผง F นะฮะ อันนี้ดูมีความเป็นเหลี่ยม ดูมีความแบบ จุดที่มันเป็นต้องเชื่อมประกบเนี่ยเยอะนะครับ งานโคโตเนี่ยก็เป็น snap fit นะฮะ ไม่จำเป็นต้องใช้กาวแต่อย่างใดนะครับ แต่ถ้าเพื่อความแข็งแรงการใช้กาว ก็เป็นสิ่งจำเป็นอยู่แล้วในทุกๆงานไม่ว่าจะเป็นบันไดนะหรือขังคางโคโตก็ตามทีนะ อันนี้แผง H นะฮะ เป็น part สีเขียวนะครับ ซึ่งจะเบิ้ลนะครับ เป็นแผงเบิ้ลนะฮะ ตามนี้ ต่อไปแผง I นะฮะ ก็เป็น part อาวุธปืนนะครับผม นี่ทั้งหมดทั้งแผง ก็ดูแล้วน่าจะเป็นปืนคู่นะฮะ นะ น่าจะคู่นะ คงไม่ใช่เดี่ยว คงไม่ใช่ประกบซ้ายขวานะ อ่า ไม่น่าใช่ ต่อไป แผงอันนี้แผง V นะฮะ เป็น part ชิ้นมือนะครับ แล้วก็ แผง G นะครับ part ชิ้นใสสีเขียว แล้วก็ พี ซี นะครับ ก็เป็นว่าทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดของในกล่องเลย ไม่มีสติกเกอร์แม้แต่ชิ้นเดียวนะครับผม ก็หวังว่าคงจะต้อง <laughs> เอา decal น้ำหรือว่าสติกเกอร์ของทางบันไดมาใช้เพิ่มเติมนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แผงมีทั้งหมดนับดิอันหนึ่ง
นะฮะสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่แผง
นะฮะ มีทั้งหมด สิบสี่ แผงแล้วก็ สีสันค่อนข้างหลากหลายนะฮะ ก็มีทั้งสีขาว สีเขียว สีเหลือง สีเทานะฮะ นี่ ตามนี้ แล้วก็จบด้วยชิ้นโครงนะฮะ นี่ก็คืองานทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ในกล่องกล่องนี้นะฮะ Frame Arm Number ที่ สิบเจ็ด ครับผม ในราคา สามพันแปดร้อย เยน หรือที่ซื้อมา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ตัวนี้ผมซื้อมาจากทางร้าน Gunpla Village นะ ถ้าเมื่อวานใครได้ดูคลิปที่เป็นกึ่งกึ่ง ตัวของ Vlog นะฮะ ก็จะเห็นนะครับที่ได้ซื้อมาจากทางร้าน อ่ะ ตรงนี้เดี๋ยวขอตัวไปต่อก่อน แล้วเดี๋ยวเจอ Speed Build ของ Frame Arm นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม